สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการเกาะติดข่าวรอบสัปดาห์ กับสาวพีอาร์ศาลปกครอง รายการที่จะนำข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 เมษายน 2567 มีข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ เริ่มกันที่ข่าวศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งยืนตามคำสั่งของศาลปกครองกลาง ที่ไม่รับคำขอให้พิจารณาคดีใหม่ของนิติบุคคลอาคารชุดแอสตันอโศกไว้พิจารณาค่ะ เนื่องจากศาลเห็นว่าการที่ศาลปกครองชั้นต้นพิพากษาเพิกถอนใบรับหนังสือแจ้งความประสงค์จะก่อสร้างและใบรับแจ้งการก่อสร้างที่ผู้อำนวยการสำนักการโยธาออกให้แก่บริษัทอนันดา MF เอเชียอโศกจำกัด ย่อมมีผลในทางกฎหมายเพียงว่าบริษัทอนันดาก่อสร้างและดัดแปลงอาคารชุดโครงการแอสตันอโศกโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นเท่านั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นต้องไปพิจารณาดำเนินการตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พ.ศ. 2522 ต่อไป แต่ไม่ได้มีผลเป็นการเพิกถอนการจดทะเบียนอาคารชุด หนังสือกรรมสิทธิ์ในห้องชุด และการจดทะเบียนนิติบุคคลอาคารชุดของโครงการแอสตันอโศกแต่อย่างใด และหากข้อเท็จจริงปรากฏต่อมาในภายหลังว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่นได้ใช้อำนาจดำเนินการตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พ.ศ. 2522 กับอาคารโครงการแอสตันอโศกก็ไม่เป็นการตัดสิทธิ์ที่ผู้ร้องและเจ้าของร่วมจะใช้สิทธิ์ทางศาลต่อไป กรณีจึงไม่อาจถือได้ว่าคำพิพากษาของศาลปกครองในคดีนี้มีผลกระทบต่อสิทธิและหน้าที่ของผู้ร้องและเจ้าของร่วมอาคารชุดโครงการแอสตันอโศกดังนั้นผู้ร้องจึงไม่ใช่บุคคลภายนอกผู้มีส่วนได้เสียหรืออาจถูกกระทบจากผลแห่งคดีนี้ในอันที่จะมีสิทธิ์ยื่นคำขอให้ศาลปกครองพิจารณาพิพากษาคดีหรือมีคำสั่งชี้ขาดคดีปกครองนั้นใหม่ได้ตามมาตรา 75 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. 2542 ศาลปกครองสูงสุดจึงมีคำสั่งยืนตามคำสั่งของศาลปกครองกลางที่ไม่รับคำขอของผู้ร้องไว้พิจารณาค่ะ
และปิดท้ายสัปดาห์นี้กับข่าวศาลปกครองกลางพิพากษายกฟ้อง ในคดีที่คณะราษฎรไทยแห่งชาติ และมูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภค ฟ้องขอให้เพิกถอนมติคณะรัฐมนตรีที่ให้ความเห็นชอบการแก้ไขสัญญาโครงการระบบทางด่วนขั้นที่ 2 ทางพิเศษศรีรัชส่วน A B C และ D และสัญญาโครงการทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ด ทางพิเศษอุดรรัตยาค่ะ เนื่องจากศาลเห็นว่ากระบวนการแก้ไขสัญญาโครงการดังกล่าวเป็นไปตามขั้นตอนและวิธีการอันเป็นสาระสำคัญตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ พ.ศ. 2556 และพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน พ.ศ. 2562 แล้ว และคณะรัฐมนตรีได้พิจารณาข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขสัญญาตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเสนอโดยพิจารณาข้อตกลงในสัญญาประกอบกับข้อเท็จจริงในส่วนที่ได้มีคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการคำพิพากษาของศาลปกครองกลางคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดรวมถึงประมาณการมูลค่าข้อพิพาทว่าจะมีจำนวนตามที่นำมาเจรจาจนได้ข้อยุติเป็นการแก้ไขสัญญาโครงการระบบทางด่วนขั้นที่ 2 ทางพิเศษศรีรัชส่วน A B C และ D และสัญญาโครงการทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดทางพิเศษอุดรรัตยารวม2ฉบับตามความเห็นของคณะกรรมการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยแล้วมีมติให้ความเห็นชอบการแก้ไขสัญญาโครงการดังกล่าวอันเป็นการใช้ดุลพินิจภายในขอบเขตที่พระราชบัญญัติการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ พ.ศ. 2556 บัญญัติให้อำนาจไว้แล้ว ดังนั้นการที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบการแก้ไขสัญญาโครงการระบบทางด่วนขั้นที่ 2 ทางพิเศษศรีรัชส่วน A B C และ D และสัญญาโครงการทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดทางพิเศษอุดรรัตยาตามที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 เสนอจึงไม่ใช่การกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะ